จะทำนาปรังนะครับผม แต่ไม่รู้ว่าจะเอาข้าวพันธุ์ไหนนะครับผม แล้วก็นาปรังคืออะไรนะครับ สายพันธุ์ข้าวที่เพาะปลูกในนาปรังมีสายพันธุ์ไหนบ้างนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับผม ก่อนชมคลิปฝากกดติดตามช่องคนโซ่ชาแนล เป็นกำลังใจด้วย ขอบคุณครับ คนโซ่ชาแนล สวัสดีครับ ละออคุณนะคุณใดครับผม หรือว่าสบายดีทุกๆคนนะครับผม ครับ ข้าวนาปีก็สำหรับคนโซ่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ปีนี้ถือว่าข้าวนาปีก็ถือว่าโอเคครับผม ได้ผลผลิตที่เป็นที่น่าพอใจนะครับผม ข้าวนาปีเสร็จนะครับผม จะต่อด้วยข้าวนาปรังนะครับ มาดูสถานที่ทำนาปรังของคนโซ่นะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับผม ปีนี้ทำนาปรังปีแรกนะครับผม ไม่รู้ว่าน้ำจะพอหรือเปล่านะครับ และนะครับ และจะมาพูดคุยเกี่ยวกับสายพันธุ์ข้าวที่เพาะปลูกในฤดูการทำนาปรังว่ามีสายพันธุ์ข้าวไหนบ้างนะครับผม สำหรับชาวนาที่ยังไม่รู้ครับผม หรือว่าชาวนามือใหม่นะครับ จะทำนาปรังแต่ไม่รู้ว่าเอาพันธุ์ข้าวอะไรบ้างมาใส่นะครับ ซึ่งถ้าใช้พันธุ์ข้าวที่ไม่ถูกต้องก็มีผลต่อการเก็บเกี่ยวนะครับผม เฮ็ดนาปรังไฮ่นี่แหละครับผม ถามว่าใช้น้ำจากไสครับผม น้ำจากแผงโซลาร์เซลล์ส่วนหนึ่งนะครับผม แล้วก็น้ำจากห้วยนะครับ ส่วนที่สองนะครับผม ก็ซอยกันนะครับ เพราะว่ามันบ่ได้อยู่ในเขตชลประทานครับผม มีแต่น้ำห้วยนะครับ ก็อาศัยโซลาร์เซลล์กับน้ำห้วยนะครับผม วันนี้มาไถกลบครับ ไถกลบตอซังข้าวนะครับผม หรือว่าไถกลบฟางนะครับผม ที่เฮาเกี่ยวนะครับ ไอ้ตอซังข้าวหรือว่าฟางครับผม ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าเผาถิ่มนะครับ ให้ไถกลบไว้นะครับผม สำหรับผมเพราะว่ามันมีประโยชน์นะครับ เฮ็ดให้ดินเฮาดีขึ้นนะครับผม ไถกลบแล้วก็เอาน้ำหมักไว้นะครับผม บ่เกิน 20 มื้อนะครับ ฟางก็จะเปื่อยหมดนะครับผม เพิ่มธาตุอาหารให้กับดินเฮานะครับ ซึ่งผมก็ได้เฮ็ดคลิปครับผม เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับการไถกลบฟางนะครับผม ในยูทูบนะครับ ก็เข้าไปเบิ่งนะครับผม วิธีการไถกลบให้ฟางย่อยสลายเร็วนะครับ เพราะว่าที่เว้ามาก็ลองมากับโตนะครับผม สมัยก่อนนาผมมันข้าวบ่ได้หลายปานนี้นะครับผม ผมก็ใช้วิธีการไถกลบ แล้วก็ใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับ จนซุมื้อนี้นะครับผมได้ไร่หนึ่งเกือบเป็นตันนะข้าวนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วนะครับผม ฟางอย่าเผาถิ่มนะครับผม นะครับผม อันนี้ไถกลบฟางแล้ว แล้วเอาน้ำเข้าแล้วนะครับ ครับ น้ำจากห้วยครับ น้ำห้วยครับผมพี่น้อง น้ำห้วยนะครับผม นี่ครับ กะสิหาแนวกั้นน้ำไว้นะครับผม กั้นไปแล้วน้ำก็สิไหลเข้ามาครับผม ไหลเข้ามาตามฮูครับ เข้าไฮ่นาเฮานะครับผม เพราะว่าไฮ่นาเฮาต่ำกว่าห้วยนะครับ ส่วนไฮ่เทิงครับ ไฮ่เทิงต้องใส่เครื่องสูบนะครับผม ใส่เครื่องสูบน้ำจากห้วย แล้วก็ใส่น้ำจากโซลาร์เซลล์นะครับ ก็บ่แน่ใจว่าน้ำสิพอหรือบ่พอนะครับผม ข้าวนาปรังครับ ข้าวนาปรังคือเป็นข้าวนาแล้งนะครับผม ข้าวนอกฤดูหน้าฝนนะครับ ต่อไปนะครับผม มาเบิ่งครับ สายพันธุ์ข้าวนะครับผม ที่จะเอามาเพาะปลูกในฤดูการทำนาปรังนะครับผม ว่าจะเลือกเอาสายพันธุ์ข้าวยังไงนะครับผม ครับผม ต้องเป็นสายพันธุ์ข้าวที่ไม่ไวต่อช่วงแสงนะครับ หรือว่าเป็นข้าวนับอายุนะครับผม คือนับอายุการเก็บเกี่ยวนะครับ จะมีหลายสายพันธุ์นะครับผม เพราะว่าการเอาข้าวไวแสงมาปลูกในนาปรังนะครับผม อาจเฮ็ดให้ข้าวเฮาบ่ออกรวงอะไรก็ได้นะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วต้องเลือกข้าวให้ถูกต้องนะครับผม ก็มีหลายสายพันธุ์นะครับผม มาดูสายพันธุ์ข้าวนะครับผม ที่เพาะปลูกฤดูนาปรังนะครับผม เป็นข้าวที่ไม่ไวต่อช่วงแสงนะครับผม ก็มี กข 1 กข 2 นะครับ กข 3 ก 4 ค 7 กข 9 กข 10 กข 11 กข 14 กข 21 กข 23 กข 25 แล้วก็ กข 29 ชัยนาท 80 นะครับผม กข 31 ปทุมธานี 80 นะครับ สกลนครนะครับผม สุพรรณบุรี 123 นะครับผม กข 33 หอมอุบล 80 ข้าวเจ้าหอมสุพรรณ ชัยนาท 12 ปทุมธานี 1 อันนี้เป็นแค่พันธุ์ข้าวบางส่วนนะครับผม แต่เราจะดูให้ดูง่ายคือดูต้องเป็นพันธุ์ข้าวที่ไม่ไวต่อช่วงแสงนะครับ เป็นพันธุ์ข้าวที่นับอายุการเก็บเกี่ยวนะครับ ก็สามารถนำไปเป็นพันธุ์ข้าวปลูกในฤดูนาปรังได้นะครับผม มีหยังก็เก็บมาฝากกันครับผม ความรู้เล็กน้อยนะครับผม โอเคครับผม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการรับชมนะครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมครับ ละออคุณะผู้ใด สวัสดีครับ